ถ้าหนูอยากจำให้ไหม ถ้าหนูอยากจำให้ไหม ถ้าหนูอยากจำได้ไหม ถ้าหนูอยากจำให้ไหม ถ้าหนูอยากทำโรงเรียน ขอให้เด็กล้อล้อกันให้มาพ่อเด็กชาวบาพีฮันโนรา ถ้าไม่เจอโกและกู
ให้บอกว่าลองอีกทีดิ
ให้บาพี ให้รักพาดิจาพี ขอให้เด็กรักกันให้ราชาเด็กชาวบาพี ให้เราจ้าให้นักเด็กชาวบาพีกับโบโบนะจ๊ะ
ร้องอีกเพลงดิ
ยา
จะเริ่มแล้ว